นายมาเชน นักเคลื่อนไหวที่ติดตามราชวงศ์ไทยมาหลายปี อ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับพระราชวังไทยหลายแห่ง เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏเมื่อเร็วๆนี้ นางสินีนาฏโต้เถียงกันอย่างรุนแรงว่าพระนางหรือพระราชินีสุทิดาควรประทับข้างพระวชิราลงกรณ์ในขบวนเสด็จหรือไม่ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังกล่าวว่านี่คือเหตุผลที่พิธีถูกเลื่อนออกไป ใครๆก็รู้ว่าเหตุที่สภาพแม่น้ำไม่เหมาะแก่การจัดพิธีนั้นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง ซ้อมใหญ่วันนี้ผ่านไปด้วยดี เหตุที่เลื่อนพิธีคือความขัดแย้งระหว่างสินีนาฏกับสุทิดา สินีนาฏถือโอกาสแสดงความรักในหลวงรัชกาลที่10 ขอนั่งข้างในหลวงในพระราชพิธี อ้างแหล่งข่าวอื่น อดีตนักข่าวรอยเตอร์สกล่าวว่า นี่คือกับดักเพื่อดึงท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏออกจากวัง ประกอบด้วยคนที่ไม่ชอบเธอ และจากกลุ่มในวังที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินพระทัยของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในการสวมมงกุฎให้เธออย่างไม่เป็นทางการ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นที่รู้กันว่าไม่เป็นที่นิยมในหมู่องคมนตรี นางสุทิดาเป็นที่รักยิ่งนัก แหล่งข่าวในราชวงศ์บอกกับนายมาแชนว่า ก่อนหน้านี้สินีนาฏเคยได้รับแจ้งว่าเธอมีโอกาสนั่งข้างกษัตริย์ในพิธีและรู้สึกตื่นเต้นมาก ก้อยสั่งชุดที่สวยมากและพิเศษสำหรับโอกาสนี้ แต่ความจริงก็คือสินีนาฏไม่เคยมีโอกาสได้นั่งข้างกษัตริย์วชิราลงกรณ์เลย แน่นอนว่า ราชินีสุทิดาจะนั่งข้างพระราชา เป็นเพียงกับดักที่ฝ่ายในวังซึ่งไม่ชอบนางก้อยวางอุบายทำลายนาง ในขณะที่ก้อยไร้เดียงสาเกินไปในการเผชิญหน้ากับศัตรู อดีตนักข่าวรอยเตอร์กล่าวว่า เจ้าคุณพระสินีนาฏคิดว่าตนสามารถควบคุมสมเด็จพระวชิราลงกรณ์ได้ บรรดาสตรีที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์ล้วนทำผิดพลาดเช่นเดียวกัน และชีวิตของคนเหล่านี้ทั้งหมดก็พังพินาศ นายมาแชนเป็นนักข่าวของรอยเตอร์ ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 เขาลาออกจากงานที่สำนักข่าวแห่งนี้ เนื่องจากบทความพิเศษเกี่ยวกับราชวงศ์ไทยชุดหนึ่งของเขาถูกปฏิเสธไม่ให้เผยแพร่ ในปี 2564 หนังสือ Kingdom in Crisis เกี่ยวกับราชวงศ์ไทยของเขาถูกยกเลิกในประเทศ คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏมีกิริยามารยาทที่งดงาม อ่อนช้อย แต่ไม่อ่อนแอ ท่านมีความสง่างามในทุกงาน ขอเป็นกำลังใจส่งต่อความรักและรอให้คุณกลับมาทำหน้าที่ได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมช่องไทยวันนี้อย่างเป็นทางการ